สวัสดีฮะทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้ว เช่นเคยจากคลิปที่แล้วที่รีวิวโกคูไปนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวอีกตัวใน Star Pass นะ เป็น Galaxy อะไรสักอย่างนะฮะตัวในเรื่องดราก้อนบอลเหมือนกันฮะถ้าเกิดจำไม่ผิด นะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้ผมอัพเป็นเวล 175 นะฮะพร้อม EVO วางเริ่มต้น 400 ตี 6,000 6,000.59K นะฮะตี 3 วิถือว่าโอเคเอาเรื่องเลย แล้วก็ระยะ 40 แล้วก็ Attack Boost 15 ไม่มี Blessing เป็นของตัวเองนะฮะ แล้วก็ EVO ได้นะ Galaxy ไอ้นี่นะฮะ ก็คือสามารถอัพต้องหาไอ้ หรือสักอย่าง ที่น่าจะเป็นของตัวละครนี้นะฮะ แล้วก็หาไอ้นี่ แต่อย่าเพิ่งหา เพราะว่าเกมยังทำไม่เสร็จนะฮะ ดูดิ อัพแต่พลังลดลง แต่ตีโคตรช้าก็คือตี 999 ระยะ 999 คอย 500 ก็ถือว่า โอเคขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่น่า <coughs> ตีอย่างช้า ส่วนของหาของ EVO หายังไง ก็คือของ EVO หาด้วยการถึง tier ที่ 90 นะฮะ จะได้ของ EVO มาแบบฟรีๆนะฮะ ช่องนี้คือได้ของฟรีนะ ก็คือได้ EVO Goku Super แล้วก็ส่วน ของเสียตังค์ก็คือไปหาสุ่มในตู้ XYZ นะฮะ แล้วก็จะได้เป็นอันนี้ เพิ่มมาอีกช่องหนึ่งแล้วก็ได้เพชรแบบเบิ่มๆนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ที่ผมบอกไปว่า เมลเอลกับเนทิโร่เปิดแล้วนะฮะ ก็สามารถหากันได้ แต่ยังใช้ไม่ได้ <laughs> นะฮะ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดคลิปไปที่คลิปที่แล้ว ว่านั่นแหละ มันยังดูดิ damage speed วางอะถูกจริง แต่กดใช้ไม่ได้ มันจะคือว่าไม่สามารถ equip ตัวนี้ได้ แต่สองตัวนี้ผมรอรีวิวมากนะฮะ แล้วก็ นั่นแหละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานอกเรื่องมาเยอะละ นั่นแหละ ผมก็จะไปรีวิวตัวละครนี้ในดราก้อนบอลเลยนะฮะ แล้วเอาไว้เจอกันที่ห้อง test เลยกันนะครับ ทุกคนเอาไว้เจอกัน โอเคนะฮะ ทุกคนวันนี้ก็มาถึงที่ห้อง test เป็นแล้วเรียบร้อยนะฮะเพิ่งเข้าไปสดๆเลยไม่ถึง 5 นาทีแล้วก็มาวางกันก่อนเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะ ก็วางเริ่มต้นเป็นตัวตีพื้น ก็ถือว่าโอเค แต่เป็นตัวตีเอจะจึงอันนี้ วางเริ่มต้น 400 ถือว่าถูก เริ่มต้นเกมได้ ตี 3 วิ ก็ตี 7,000 อ๋อ แล้วก็อีกอย่างพอมาเป็นตัวด้านหน้าได้ damage เพิ่มอีกนะฮะ แล้วก็ speed 3 ระยะ 40 อัพขั้นต่อไป 600 แต่ก่อนที่เราจะอัพ ไปดูท่ากันก่อน คลิปที่แล้วต้องรีบรีวิว ไม่งั้นหลุดโอ้หลุดเลยฮะ ขอดูท่าหน่อยสิ โจมตีหน่อย โจมตีหน่อย อีกแล้วไม่มีเสียง <laughs> งงมากเลยคือคลิปที่แล้วผมก็เปิดเสียงแต่ไม่มี ต้อง26นะเพราะว่าบางตัวมันเอฟเฟกต์มัน เสียงโคตรดังนะโคตรแบบโคตรดังนะ โอเคนะตี3วิถือว่าก็โอเคนะไม่ได้แย่งั้นอัพขั้นต่อไปนะเพิ่มแต่ damage 600อัพไปนะเสร็จแล้วก็พออัพขั้น 2,500 นะฮะก็จะเพิ่ม damage เพิ่ม cooldown เป็น8วิถือว่า ก็แลกกับ damage แล้วก็ได้เปลี่ยนท่านะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น70เป็น Galaxy Ball ช่างมันเถอะเดี๋ยวแปลให้ นะฮะ เพิ่มเลือดไปหน่อยตายง่าย2ตัวเหมือนเดิมเลือดเท่าไหร่เนี่ย โอเคนะยิงท่าเดิมแล้วก็ผมอัพเลือดเยอะไปหน่อยโอเคยิงท่าเดิมเหมือนเดิมเป๊ะแต่ยิงช้าขึ้นโอเคอัพเลยเพิ่มแต่ damage มีแล้วก็ขั้นนี้ถือว่าถูกตัวนี้ถูกตีแรง ตีแรงมากโอเคนะ ขั้นต่อไปอัพ เป็นเพิ่ม damage เป็น 459K แล้วก็ เปลี่ยนจากการโจมตี8วิเป็น4วิแล้วก็เพิ่มระยะเป็น120ถือว่ากว้างมาก เหมือนเดิมนะท่าเดิม 2K นะฮะอัพไปเลยปึ้ม หรือเปล่าท่าเดิม ท่าเดิมฮะแค่เปลี่ยนเป็นทรงกลวยที่ไกลขึ้นกว่าเดิมไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมท่าเดิมเป๊ะ ตีก็ตีแค่นี้ไม่ได้ยิงคามีคามีห้าหรือไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ ถ้าอัพขั้นต่อไปเพิ่มแต่ damage นะเป็น 666K นะฮะถือว่าเลขไม่มงคลนะฮะงั้นตั้งแต่ขั้นที่1ถึงขั้นที่5นะก็เป็นแค่ขั้นที่ เอาไว้เล่น raid อย่างเดียวนะ เอาไว้เล่น raid โดยเฉพาะนะส่วนขั้นสุดท้ายคือมันอัพได้แต่คงไม่มีใครจะอัพนะมันก็เป็น damage ต้อง 4.59M นะถือว่าค่อนข้างจะแรงนะฮะแล้วก็อัพไปเลยนะขั้นสุดท้าย วันนี้ก็วางได้8ตัวอ๋อเปลี่ยนท่าแล้วโอ้ยมีเอฟเฟกต์สักทีโอ้โหเทพจะร้อง <laughs> พอคลิปมันจะเงียบเลยถ้าเกิดมันไม่มีเสียงอ่ะไหนขอไม่ ไหนยิงหน่อยครับพี่ เสียง ดังอ่ะมันจะแบบเสียง แล้วก็มีเสียงเหมือนแบบ พื้นสั่นอะ โอ้ โห ตีเร็วแล้วตีแรงก็ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะ ตัวเนี้ยเล่น raid ได้นะแต่ขั้นสุดท้ายอย่าไปอัพเลยฮะอัพตัวอื่นดิ อย่าเลยฮะคือถ้าเกิดอยากอัพแค่เอาเสียงนะอย่าเลยนะฮะ งั้นต่อไปก็คือ อิชิโนะไอนะฮะ250ปึ้ม แล้วก็ขออนุญาตเอามอนเลือดเยอะๆแบบนี้นะพอดีมีตี อย่างเลย อีกตัวได้ไหม1 B ไม่ถึง ทำการ buff ไปเลยนะฮะ ตี 16M 4 วินะฮะถือว่า ผมให้ตัวนี้เก่งเลยนะฮะเก่ง เรียกว่าเก่งนะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะตีเร็ว อัพถูกด้วยฮะดูนะแต่ละขั้น100 2,500 5,000 12 23เนี่ยแป๊บเดียวอัพถึงขั้นนี้แล้วที่666ทุกคนอาจจะบอกว่าใช่เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันขั้นสุดท้ายมันเลยดี อันเนี้ยก็โอเคนะฮะ damage แล้วพอ buff ผมว่ายังไงก็ตีหลัก M แน่นอนฮะไม่ 2M ก็ 1M ฮะเต็มที่ ก็ถือว่าโอเคนะฮะเดี๋ยวน้องไม่ช่างมาเถอะแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าตัวเนี้ยมัน ไอ้นี่ยังไงนะวางได้8ตัวบอกไปแล้วใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิดโอเคเคลียร์มาเรียบร้อยนะก็เพื่อเป็นการจะได้ไม่ให้คนดูเสียเวลานะฮะก็ขอจบไปกับ ตัวในดราก้อนบอลนะที่ผมไม่รู้จักชื่อเพราะว่าผมไม่เคยดูนะฮะนั่นแหละ ผมดูแค่บางภาคนะไม่ได้ดูทุกภาคนะก็นั่นแหละผมว่าจำไม่ได้แล้วก็ลืมแล้วเพราะว่าไม่ได้ดูนานละ ก็นั่นแหละฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะถ้าเกิดมีตัวใน Battle Pass ปลดล็อกให้ผมรีวิวได้แล้วผมก็จะมารีบรีวิวให้ดูเลยนะฮะแล้วก็จะทำให้ดีที่สุด ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตรงจุดนี้ฮะถ้าเกิดดูถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณสุดๆแล้วก็ขอบคุณที่ถ้าเกิดยิ่งกดติดตามยิ่งขอบคุณเลยนะฮะแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ งั้นก็ไม่เสียเวลาทุกคนละฮะผม ขอบคุณทุกคนนะที่มาดูถึงจุดนี้ ก็เอาไว้เจอกันนะทุกคนโชคดีแล้วไว้เจอกัน คลิปหน้าไซโยนาระนะครับเอาไว้เจอกัน